สวัสดีครับมาอีก EP หนึ่งแล้วนะครับ ช่องหน่อยนำโชค FC นะครับ ตอนนี้ พุทธศาสนิกชนนะครับร่วมมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสมณโคดมและ พระอรหันตธาตุ อัคระ ซ้ายขวา พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะนะครับผม ฝูงชนผู้คนประชาชนเดินทางมาจากทั่วสารทิศ ภาย ต่างประเทศในประเทศมาเกือบทุกจังหวัดทางภาคอีสานโซนอีสานจะเยอะหน่อยนะครับผม อันนี้จุดบริการน้ำดื่มนะครับผม บริการน้ำดื่ม มีเจ้าหน้าที่จิตอาสา ครับ ฝั่งนี้คือหลังอุโบสถที่หน่อยนำโชค FC เคยมาบวช ตอนปี 2565 นะครับผม เนี่ยครับดูบรรยากาศอันนี้หอระฆังนะครับ หอระฆังวัดมหาวนาราม มาทางนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ของ ศาลา ที่ประดิษฐานองค์พระบรมสารีริกธาตุนะครับ และก็อรหันตธาตุ ของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะนะครับผม แล้วก็ประดิษฐานองค์พระเจ้าใจอินแปงด้วยนะครับ ผมเดินมาด้านหลัง ก็จะมา เจอ ศาลปู่ท่านท้าวมหาพรหมนะครับ ที่ประดิษฐานให้ประชาชนเข้ากราบ สักการะนะครับ ทางนี้ก็องค์เป็นองค์ปู่องค์ย่านะครับ เจ้าปู่ พญานาค และเจ้าย่า นาคีนาคีนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น องค์พระอุปคุตเจ้านะครับ ประดิษฐานอยู่ตรงกลางองค์ปู่องค์ย่านะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็จะมี องค์พระราหูนะครับ อมจันทร์ อมพระอาทิตย์ และทางนี้ก็จะเป็น ท้าวปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ด้านทางทิศ เหนือนะครับ ของ อุโบสถที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสมณโคดมนะครับ และก็อรหันตธาตุ อัครสวัสดีครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ครับ สวัสดีท่านผอ.กองสาธารณสุขครับ เดินมาอยู่ในพิธีงานนะครับผอ.กองสาธารณสุข จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้ฝั่งอันนี้ก็ฝั่งทางทิศตะวันออกของ อุโบสถที่ประดิษฐาน ศาลาอุโบสถที่ประดิษฐาน องค์พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ฝั่งอันนี้ก็จะมีพระภิกษุ สงฆ์ ร่วมเจริญพุทธมนต์นะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชาแก่พระบรมสารีริกธาตุ ขององค์ สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็จะมีดอกไม้ เป็นดอกไม้แจกฟรีนะครับ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ ร่วมเจริญพุทธมนต์นะครับ แล้วก็จะมีทาง ผู้คนนะครับ พุทธศาสนิกชนประชาชนทั่วไปนะครับ ร่วม เจริญพุทธมณฑลนะครับ พุทธมนต์นะครับ เป็นพุทธบูชานะครับ อันนี้หลวงพ่อ ไปไหนพอ
ประชาสัมพันธ์จากกองอำนวยการนะคะ คุณไพรัตน์วรรณวงศ์
วันนี้
ได้ทำกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาล
หลวงพ่อก็เดินทางมาจาก ที่ไหนยังไม่ทราบนะครับยังไม่ได้สอบถามนะครับ
หล่นหายภายในบริเวณวัดมหาวนารามนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นหน่วยปฐมพยาบาลนะครับ
ผู้ใดพบเห็น
อันนี้ก็เป็นกุฏิของ
กรุณานำส่งได้ที่กองอำนวยการ
เจ้าวาด
ซึ่งภายในกระเป๋านะคะ
วัดมหาวนารามนะครับ
ประชาชน
กุฏิเก่า
และเอกสารสำคัญ
ขึ้นป้ายว่ากุฏิสมเด็จพุทธาจารย์สนิทชวนปัญโยปท9นะครับ
เห็นกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาล ของคุณไพรัตน์วรรณวงศ์ซึ่งทำหล่นหายภายในบริเวณวัดมหาวนารามค่ะ
จุดฝั่งนี้ก็จะเป็นจุด
ผู้ใดที่พบเห็นกรุณานำส่งที่กองอำนวยการนะคะ
บูชาวัตถุมงคลนะครับ นี่บรรยากาศภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับของ
ขอบคุณค่ะ
ภายในวัดมหาวนารามครับ ผมหน่อยนำโชค FC ขอจบการรายงานการกราบพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระสมณโคดมและ อรหันต์ พระอรหันตธาตุ อรหันตธาตุของ พระ สารีบุตรและพระโมคคัลลานะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องหน่อยนำโชค FC ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ